สองจุดสี่เก้าหนึ่ง ถูกไหม โอเค ปึ๊บ สี่สิบสามจุดศูนย์สาม กิโลเมตรต่อลิตรเช็ดเข้โคตรประหยัดอะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Paknam ห้าสามหก ครับ วันนี้ครับผมอยู่กับเจ้า Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ นี่มาอยู่กับรถยุโรปกันบ้างนะครับ กับ Vespa หนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะมาทดสอบกันครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองของมันเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะฮะ ก็เช่นเดิมครับ ขี่ร้อยกิโลนะครับ แล้วก็มาเติมน้ำมันเข้าไป ตอนนี้ก็เติมน้ำมันไว้เต็มถังแล้วนะครับ reset trip กันเลย ปึ๊บ อ่า โอเค โอเค เติมน้ำมันเสร็จแล้ว reset ใหม่แล้ว ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขี่นะครับ จากแถวบ้านผมนะครับ ไปแถวธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ แล้วก็ขี่วนกลับมา ดูว่ากินน้ำมันเท่าไหร่ครับ ไปครับ เช่นเดิมครับ ทดสอบหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ แล้วกลับมา reset กลับมาเติมน้ำมัน อ่า แล้วก็จับทริปว่ามันกินเท่าไหร่ อ่า ไปเลย ลุยลุยลุย ถึงสยามสแควร์แล้วครับผม วันนี้ รถติดใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ขับเรื่อยๆครับ รุ่นนี้ ขี่ง่ายทรงตัวง่ายช่วงล่างดีโอ้โห แต่ราคาก็แสนสามนะครับเวสป้าเอาเรื่อง แต่ก็ตามราคาครับ ดีไซน์ก็สวย มา เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าถนนพหลโยธินนะครับ แล้วก็ไปต่อวิภาวดีไปรังสิต ไปกันต่อครับ โอ้โห จอไปหน่อย แก๊สเก้าห้าเต็มถังครับ
ประมาณเท่าไหร่พี่เต็มถังเพราะว่าดูไม่
ประมาณห้าสิบบาทได้
ดูยากโทษที
ค่อยๆกดเข้าไปก็ได้ครับมันจะกระชอก
ครับครับ ไม่กล้าเสี่ยง
ได้อยู่ได้อยู่ ห้าห้าแหละน่าโอเค
อ่า
อ่าเรียบร้อย โอเคเป๊ะเลย
ได้
ครับร้อยโลครับ ก็จบทริปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทริปทดสอบอัตราสิ้นเปลืองของ Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะทางที่ขับขี่ไปทั้งหมดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ระยะทางที่ขับขี่ไปนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรนะครับ น้ำมันที่เติมกลับเข้าไปนะครับ อยู่ที่ สองจุดสี่เก้าหนึ่ง ลิตรนะครับ เป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า นะครับ สองจุดสี่เก้าหนึ่ง ลิตรนะครับ มาเรามาเข้าสูตรคำนวณของเรา เราเอา หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดสอง นะครับ หาร สองจุดสี่เก้าหนึ่ง ถูกไหม โอเค ปึ๊บ สี่สิบสามจุดศูนย์สาม กิโลเมตรต่อลิตร เช็ดเข้ โคตรประหยัดอะ นี่มาดูเลขที่เขาเคลมใต้เบาะ <laughs> ไม่อยากจะขิงเลย นี่ครับ เขาเคลมใต้เบาะไว้ที่ สามสิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ <laughs> นี่เป็นไงล่ะ ผมขี่ประหยัดกว่าอีก อ่า เป็นไง โอเคนะ สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองของ Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็โคตรประหยัดเหมือนกันครับ แต่นี้ก็ออกตัวก่อนนะครับว่ามันเป็นการขับขี่สไตล์ของผมนะครับ ท่านอื่นก็อาจจะขี่ได้ประหยัดกว่าผม หรืออาจจะกินมากกว่านะครับ ก็แล้วแต่สไตล์การขับขี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Paknam ห้าสามหก เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ